は言えない。元通りにはもうできない。あの頃に君を残したまま。
จ้า皆さんいかがですかเป็นไงบ้างนะครับ日本語はどうですか <laughs> ภาษาญี่ปุ่นเป็นไงบ้างทุกคนเรียนไปแล้วเนาะอันนี้เราก็มาบทที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่การท่องเที่ยวเนาะมันก็มีคำว่าเลียวโคนะครับไม่ใช่เลียวโคนะทุกคนเลียวโคการออกเสียงนะครับเลียวโคสั้นๆเลียวโคสุรุมีความหมายว่าเที่ยวนะไปเที่ยวที่ไหนครับอย่างอันนี้เขาเรียกว่านิฮงโกเลียวโคสุรุก็คือไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นสมมติว่าเราจะไปเที่ยวที่ยุโรปนะฮะเราก็คือโยโรปะโยโรปะเรียวโคสุรุนะครับอ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราก็เริ่มกันเลยเนาะฮาจิเมะมาโชนะครับ
สวัสดีครับได้เวลาของรายการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะจาก เอ็น เอช เค World Japan แล้วครับดำเนินรายการโดยผมโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์
และดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะมาสนุกสนานไปกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ
วันนี้เราจะเรียนบทที่สิบเจ็ดเกี่ยวกับการบอกให้ทราบถึงเรื่องที่กำลังทำครับ
เรื่องราวตามบทสนทนาตอนนี้คือหมี่ย่าช่างภาพไปถ่ายรูปที่แหล่งน้ำแร่ร้อนในจังหวัดนางาโนะตรงที่ไปนั้นมีลิงมาแช่น้ำอุ่นๆกันด้วยตอนนั้นเองหมี่ย่าก็บังเอิญได้พบกับคู่สามีภรรยานักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่ไปเที่ยวตรงนั้นค่ะแล้วก็พากันไปที่ร้านโซบะกันทั้งกลุ่มค่ะ
และนี่คือบทสนทนาบทที่สิบเจ็ดครับ
おそばみっつお願いします。
はい。
日本へは観光ですか？
えっと、私は写真家で日本のことを海外に紹介しています。それで日本を旅行しています。
それは素晴らしいね。
お待たせしました。
มาดูทีละบรรทัดครับ
ภรรยาสั่งโซบะสำหรับทุกคนค่ะ
おそばみっつお願いします。
ขอสั่งโซบะสามที่ค่ะ
พนักงานขายตอบว่า
はい。
ได้ค่ะ
แล้วทางภรรยาก็ถามหมี่ย่า
日本へは観光ですか？
ที่ญี่ปุ่นนี่มาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆหรือคะ
หมี่ย่าตอบว่า
えっと、私は写真家で日本のことを海外に紹介しています。
เออฉันเป็นช่างภาพกำลังแนะนำเรื่องญี่ปุ่นให้คนต่างชาติได้รู้จักอยู่ค่ะ
それで日本を旅行しています。
ก็เลยกำลังท่องเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
นักท่องเที่ยวฝ่ายสามีพูดว่า
それは素晴らしいね。
นั่นยอดเยี่ยมเลยนะ
ขณะที่พูดคุยกันโซบะก็ทำเสร็จ แล้วพนักงานร้านก็นำโซบะมาเสิร์ฟค่ะ
お待たせしました。
ขออภัยที่ทำให้รอค่ะ
อ่า ก่อนไปสำนวนนะครับทุกคนก็ อ่าเรียนดูไวยากรณ์เนาะอย่างคำว่าโอโอเนไงชิมัสเนี่ยเราเรียนมาประมาณ บทสองบทที่แล้วนะครับ เรื่องของการขอให้เขาทำอะไรเนี่ยเราใช้รูปโอโอเนไงชิมัสได้ อย่างเช่นเซนเซยกตัวอย่างไปแล้วเนาะก็คือสมมติขอกาแฟนะครับก็คือโคฮิโอโอเนไงชิมัสโคฮิโอโอเนไงชิมัสนะครับทีนี้เขาสั่งโซบะเนาะเขาก็จะเรียกว่าโอโซบะโอมิสึมิสึก็คือสามที่นะครับมิสึโซบะเนี่ยจะมีแค่ชื่อว่าโซบะแต่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะเป็นคนที่มีความสุภาพเขาใช้คำช่วยโอะเติมคำหน้าว่าโซบะนะฮะเพื่อเหมือนแบบเพิ่มความสุภาพไปญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้ใช้คำช่วยโอะกับโกะเติมหน้าคำนามนะประเภทพวกของกินนะครับอย่างคาชิเนี่ยคือแปลว่าขนมเขาก็เรียกว่าโอคาชินะครับโอคาชิมันจะฟังแล้วสุภาพนะครับถัดมาคำว่าคังโคนะนิฮอนเฮวะนะครับคำว่าวะเป็นคำช่วยเหมือนกันเอะคือเป็นคำช่วยทีนี้คำว่าเอะวะกันเนี่ยมันจะมีความหมายในหัวเรื่องนะว่ามาที่ญี่ปุ่นเนี่ย คังโคคังคือคังโคคือท่องเที่ยวนะคังโคเดสกะก็คือมาท่องเที่ยวหรอคังโคทีนี้คำว่าคังโคก็จะมีความหมายว่าคังโคชะนะครับคังโคชะจะมีความหมายว่านักท่องเที่ยวนะคังโคชะ อ่านักท่องเที่ยวนะครับคังโคชะมิยาเขาก็เลยบอกว่าตาชิวะชาชินคะชาชินคะก็คือ photographer นะครับ photographer ก็คือมีความหมายว่าเป็นช่างถ่ายรูปนะ ลงท้ายคำช่วยเดะ และทีนี้คือบอกสาเหตุนะครับว่าฉันเนี่ยเผอิญเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเป็น photographer นะครับนิฮงโกโนโกโตะนะเรื่องของญี่ปุ่นไคไกนิโชไกชิมัสไคไกนิ โอกะนินะโอเนี่ย เป็นการระบุกรรมตรงนะคือแนะนำเรื่องของญี่ปุ่นนะครับนิฮอนแปลว่าญี่ปุ่น โนะเป็นคำช่วยนะครับของนะครับโกโตะแปลว่าเรื่องราวเพราะฉะนั้นนิฮงโนโกโตะเนี่ยก็คือมีความหมายว่าเรื่องราวของญี่ปุ่นโชไกก็คือแนะนำแนะนำให้ใครแนะนำให้ใครโดยดูคำช่วยนี้คือให้ต่างประเทศดูก็คือนำเรื่องถ่ายทอดเรื่องของภาษาญี่ปุ่นนะสู่ต่างประเทศนะครับทีนี้อ่าเซนเซยกตัวอย่างเนาะเราบอกว่าเราจะแนะนำ A ให้กับ B นะครับก็คือเราอาจจะใช้รูปนี้ก็ได้ นะ A ซังโอนะ B ซังนินะครับโชไกชิมัส อ่าอย่างเงี้ยนะครับ รูปกริยานี้นะฮะก็คือแนะนำ A ให้กับ B A ซังโอ B ซังนิโชไกชิมัสหรือแนะนำนักเรียนให้กับคุณครูก็คือนักเรียนใหม่นะครับก็คืออ่ะกัก学生นะ学生をนะ先生にนะฮะ学生を先生に紹介しますแนะนำอะไรแนะนำนักเรียนให้กับอาจารย์รู้จักอย่างเงี้ยนะครับหรืออ่าแนะนำครอบครัวคาโซกุโอให้รู้จักกับเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวต้องแนะนำเพื่อนมากกว่าโทโมดาจิโอนะคะโซกุนี่อ่าทุกคนนะเข้าใจกดบวกหนึ่งมานะครับโทโมดาจิโอคาโซกุนิโชไกชิมัสกดบวกหนึ่งแล้วก็พิมพ์มาเลยนะว่าอ่าเข้าใจรูปโชไกชิมัสแล้วนะครับโคเรเดนิฮงโกเรียวโคชิมัสนะครับเที่ยวที่ไหนเนี่ยเขาใช้คำกริยาคำว่าเรียวโคนะฮะโซเรเดก็คือมีความหมายว่าดังนั้นนะครับโซเรเดนิฮงโกเรียวโคชิเตมัสสมมติว่าถ้าบอกเราไปเที่ยวฝรั่งเศสอ่าก็จะเป็นคำว่าฟูรังซูโอเรียวโคชิมัสอย่างนี้นะครับฟูรังซูโอเรียวโคชิมัสนะหรือเที่ยวเมืองไทยนะก็เป็นไทโอเรียวโคชิมัสอ่านั่นคือยอดเยี่ยมเลยそれは素晴らしいですそれは素晴らしいですนะฮะขออภัยที่ทำให้รอนะครับโอมาตาเซชิมัสตะอ่าอ่ะมาดูคำศัพท์นะครับคำแรกคือโซบะนะถ้าพูดรูปสุภาพก็คือคำว่าโอโซบะเป็นของกินที่เป็นเส้นๆนะครับก็โซบะก็จะมีมีที่ฮาชิบังเนาะฮาชิบังราเมงหมี่เย็นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆโซบะจะเป็นเส้นสีออกน้ำตาลขุ่นๆนะครับคังโคคือการท่องเที่ยวชมทัศนียภาพนะคังโคนะครับเอโตเอโตเป็นคำแบบเออหรอนะคำคำเขาเรียกว่าอะไรใช้แสดงความนึกคิดนะครับโกโตะแปลว่าเรื่องราวนะเรื่องราวอย่างเช่นเรื่องของเธอนะอานาตาโนโกโตะเรื่องของเขาคาเรโนโกโตะเรื่องของฉันวาตาชิโนโกโตะอย่างเงี้ยนะครับแนะนำคือคำว่าโชไคโชไคซุรุนะฮะก็เลยหรือดังนั้นนะครับโซเรเดโซเรเดนะครับเรียวโคนะครับท่องเที่ยวซูบาราชิยอดเยี่ยมนะเอาไว้ชมนะครับแล้วก็สำนวนสำคัญก็คือคำว่าโอมาตาเซชิมัสตะอันนี้ทุกคนพูดให้ติดปากสมมติเราจะทำให้ใครรอของคนญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นเขามีความรักษาเวลามาตั้งแต่โบราณแล้วนะเพราะว่ามันมีปรากฏในสำนวนเนี่ยเนาะแบบขอโทษที่ให้รอเขาจะไม่ให้ใครรอเลยนะครับอ่าญี่ปุ่นเขาจะเป็นชนชาติที่แบบตรงต่อเวลามากนะฮะอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะอ่า 皆さんนะครับ一緒に声を出してくださいนะครับ声をนะ発音してみてくださいลองออกเสียงนะครับおそばみすお願いしますはいนะครับ日本へは観光ですか日本へは観光ですかえーとอันนี้ลากเสียงยาวนะครับเอโต私は写真家で日本語のことを海外に紹介していますอันนี้ยาวหน่อยนะทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ日本語のことを海外に紹介していますนะครับそれで日本を旅行しています。それは素晴らしいですね。お待たせしました。อ่าโอเคお待たせしましたเดี๋ยวเราไปดูสำนวนประจำวันกัน
สำนวนหลักประจำวันครับได้แก่กำลังท่องเที่ยวญี่ปุ่นอยู่
日本を旅行しています。
ถ้าจำโครงสร้างนี้ได้ก็จะบอกอีกฝ่ายได้ว่าขณะนี้หรือในช่วงนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ความหมายครับคำว่า
日本。
คือญี่ปุ่นจำได้ใช่ไหมครับและ
旅行しています。
กำลังท่องเที่ยวอยู่จุดสำคัญประจำวันนี้คือ
旅行しています。
กำลังท่องเที่ยวอยู่ในการบ่งบอกถึงสิ่งที่ทำมาสักระยะเมื่อไม่นานนี้หรือกำลังทำตอนนี้ทำได้โดยวาง อิมัส ต่อท้ายเข้าไปที่คำกริยารูปเทคำว่าท่องเที่ยวคือ
旅行する。
เมื่อผันเป็นรูปเทจะได้
旅行して
และเมื่อเพิ่ม
います。
ต่อท้ายก็จะเป็น
旅行しています。
เอาละค่ะ ถึงตาคุณผู้ฟังแล้ว ฟังแล้วพูดตามนะคะ
เซนเซอธิบายเพิ่มเนาะ อันนี้ใครที่ไม่ได้เรียนไวยากรณ์อาจจะงง รูปเขาเรียกว่ารูปชิติรุหรือรูปชิติมัสนะครับ มีความหมายว่ากำลังทำอยู่เนาะ วิธีการที่เราจะเข้าใจเนี่ย มันต้องผันกริยาเป็นรูปเตะ และตามด้วยเตะอิมัสหรือเตะอิรุ เซนเซยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นคำว่าทาเบรุที่แปลว่ากินนะครับ ชอบยกตัวอย่างคำนี้เพราะมันเข้าใจง่ายนะ ทาเบรุหรือทาเบมัสแปลว่ากิน ถ้าเราจะพูดว่าเราเขากำลังกินอยู่นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นทาเบเตะเติมคำว่าอิรุหรือทาเบเตะหรือรูปสุภาพทาเบเตะอิมัสอย่างนี้นะครับ จะมีหมายความว่ากำลังทำกำลังทำนะทุกคนมีความหมายว่ากำลังทำดูลิงก์ข้างล่างที่อาจารย์ส่งให้นะครับ อันนี้สอนเรื่องของการแปลงแปลผันรูปกริยาให้เป็นรูปปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นะครับอ่ะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะ อย่างคำว่ามิรุที่แปลว่าดูมิรุถ้าเราจะบอกว่าเรากำลังดูอยู่ก็คือมิเตอิรุนะหรือคำว่า มิเตอิมัสนะทุกคนจะได้ไม่งงเนาะ โอเคฟังกันต่อนะครับ
旅行しています。日本を旅行しています。日本を旅行しています。
ในบทสนทนาหมี่ย่าพูดว่ากำลังแนะนำเรื่องญี่ปุ่นให้คนต่างชาติได้รู้จักอยู่ค่ะ日本のことを海外に紹介していますตรงนี้ก็ใช้โครงสร้างสำหรับการบอกสิ่งที่ทำมาจนถึงตอนนี้ หรือกำลังทำตอนนี้นะคะ
ใช่แล้วครับคำว่า
紹介しています。
แปลว่ากำลังแนะนำผันมาจาก
紹介する。
โดยทำให้อยู่ในรูปเทซึ่งจะได้ว่า
紹介して
แล้วต่อด้วย
います。
มาฟังการสนทนาตอนนี้เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังทำในญี่ปุ่นครับ
旅行ですか？はい。あちこち旅行しています。
และนี่คือความหมายครับ
旅行ですか？
ท่องเที่ยวหรือครับ
คำว่า
旅行。
เป็นคำนามแปลว่าการท่องเที่ยว
はい。あちこち旅行しています。
ครับ กำลังท่องเที่ยวที่โน่นที่นี่อยู่ครับ
คำว่า
はい。
คือครับและ
あちこち。
แปลว่าที่โน่นที่นี่
ฟังแล้วพูดตามเลยค่ะ
旅行しています。
旅行していますทุกคนออกเสียงตามนะครับ
あちこち旅行しています。
あちこち旅行していますあちこちแปลว่าที่นู่นที่นี่นะครับ ไม่ระบุทักที่ไปที่นู่นไปที่นู่นทีไปที่นี่ที
ทีนี้ลองฝึกตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆที่อาจจะกำลังทำอยู่ในญี่ปุ่นครับ
<laughs>
ถ้าจะพูดว่ากำลังทำงานอยู่คำว่างานคือ
仕事、仕事。
และทำคือ
する。
รูปเทของคำนี้คือ
して、して。
เชิญครับ
仕事をしています。仕事をしています。
อ่าทุกคนอ่านพร้อมกันนะ อย่างคำว่า ลูกชิเตมัสนะครับ ก็คือเราต้องผันนะครับต้องผันมันจะมีคำว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อย่างเช่นคำว่า日本語勉強していますถ้าคำธรรมดาคือ日本語勉強しますจะมีความหมายว่าเรียนภาษาญี่ปุ่น แต่ถ้าเราต้องการจะพูดว่าฉันกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น เราจะต้องผันกริยาข้างหลังเป็นชิเตมัสเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ว่า日本語勉強しています日本語勉強していますฉันกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น ทีนี้ถัดมาคำว่าทำงานเนี่ยก็คือชิโกโตะสุรุคือทำงานนะครับ ถ้าเราจะบอกว่า กำลังทำงานอยู่กำลังทำงานอยู่ก็คือชิโกโตะชิเตมัสชิโกโตะชิเตมัสอ่าประมาณนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูวิธีนับนะฮะอันนี้เป็นวิธีนับพิเศษเขาเรียกว่านับแบบญี่ปุ่นนะครับ นับแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะมีวิธีการนับสองแบบแบบญี่ปุ่นแล้วก็แบบจีนนะฮะก็วิธีการใช้นิยมใช้ทั้งคู่ แต่ทีเนี้ยญี่ปุ่นจะมีนับหนึ่งถึงสิบเท่านั้น แต่แบบจีนก็จะมีหนึ่งถึงร้อย หนึ่งถึงพัน หนึ่งถึงหมื่นนะครับ
มาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันครับ คราวนี้ว่ากันถึงวิธีการนับครับ
เมื่อจะสั่งซื้ออะไรบางอย่างจะไม่นับด้วยตัวเลขตามปกติอย่างเช่น อิจิ นิ และซันนะคะ ลองฟังวิธีนับตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ดูค่ะ ฟังแล้วพูดตามนะคะ
หนึ่ง
一つ、
สอง
二つ、
สาม
三つ、
สี่
四つ、
ห้า
五つ。
อ่าใครจะเรียนวิธีนับแบบญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเซนเซลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้ายังไม่เห็นเซนเซยังไม่ได้ลงนะ แต่ถ้าใครเห็นแล้วก็กดเข้าไปดูที่ลิงก์นั้นจะมีการสอนการนับและวิธีการใช้นะครับ โดยเฉพาะนะโดยาเตะคาโซเอรุโนกะนะครับどんな時に使うのかをนะครับ教えておきましたนะครับคือสอนไว้หมดแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ลิงก์แต่ใครที่เรียนผ่าน TikTok ต้องมาเรียนที่บ้านแดงนะครับ ทุกคนต้อง search คำว่าสถานีภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เอาหัวข้อของวันนี้ไป search นะฮะมันจะขึ้นนะครับเออมันจะขึ้นก็คือเอ่อฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นบทที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็พิมพ์ทั้งภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นมันก็จะขึ้นนะครับโอเคเรามาดูเรื่องของโซบะกันดีกว่า
ในบทสนทนาเมื่อนักท่องเที่ยวที่เป็นภรรยาสั่งโซบะสามที่ก็พูดว่า
โอ้
おそばみっつお願いします。
ถ้าเราจะสั่งสองที่ล่ะครับ จะพูดยังไง
おそばふたつお願いします。
สั่งโซบะสมมติว่าสองที่สมมติสั่งแค่หนึ่งที่นะครับโอโซบะฮิโตสึโอเนไงชิมัส เราก็เอาคำว่าฮิโตสึพูดขึ้นเลย ฮิโตสึนะฮะสั่งสองที่โอโซบะนะครับฟุตสึโอเนไงชิมัสนะสั่งสองที่สมมติสั่งกาแฟสามถ้วยนะครับก็คือโคฮิมิสึโอเนไงชิมัส สั่งกาแฟสามถ้วยสั่งเค้กสี่ สั่งเค้กสี่ชิ้นนะครับก็คือเคคิโอยสึโอเนไงชิมัสเคคิโอยสึโอเนไงชิมัส สั่งน้ำห้า ห้าอะไรห้าแก้วนะครับก็คือโอมิสึอิซึสึโอมิสึอิซึสึโอเนไงชิมัสนะเรียงกันไปแบบนี้นะครับทุกคน
พูดได้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ทีนี้มาฟังบทสนทนาอีกครั้งครับ
おそばみっつお願いします。
はい。
日本へは観光ですか？
えっと、私は写真家で日本のことを海外に紹介しています。それで日本を旅行しています。
それは素晴らしいね。
お待たせしました。
食いしん坊カイトにお任せ。
เราพูดถึงอาหารประเภทเส้นชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นที่เรียกว่าโซบะ ก็พอเหมาะพอเจาะกับมุมนี้เลยค่ะ ไคโตะชวนชิม หัวข้อประจำวันนี้คือโซบะนั่นเองค่ะ
โซบะเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นครับ เป็นอาหารประเภทเส้นตามตำรับดั้งเดิมของญี่ปุ่น ทำจากแป้งเมล็ดโซบะ กินแบบเย็นก็ได้โดยจุ่มลงในน้ำซุปหลักที่ปรุงรสด้วยโชยุของญี่ปุ่น หรือแบบร้อนก็โดยใส่ลงไปในน้ำซุปร้อนๆปรุงรสอ่อนๆนะครับ คุณสุทธิพรเคยกินโซบะไหมครับ
เคยค่ะ ชอบโซบะเย็นมากเลยค่ะ การจะหาร้านโซบะนี่ไม่ต้องมองหาไกลเลยนะคะ ในย่านการค้าแทบจะทุกแห่งมีเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มักจะมีแถวแถวสถานีรถไฟด้วย
แม้แต่ภายในสถานีบางแห่งนะครับ ผู้โดยสารก็จะกินโซบะได้แบบด่วนๆก่อนจะขึ้นรถไฟครับ
ทีแรกนะคะดิฉันตกใจที่ได้ยินเสียงคนสูดเส้น ดังลั่นเวลากินค่ะ แต่ตอนนี้ก็ชินแล้วค่ะ
ครับ การสูดดังๆแบบนั้นเป็นวิธีกินโซบะที่ถูกต้องในญี่ปุ่นแล้วล่ะครับ การสูดจะทำให้มีลมเข้าไปในปากพร้อมกับเส้นด้วย ซึ่งก็จะทำให้ได้กลิ่นหอมๆของเส้นโซบะมากขึ้นครับ
อ่าเซนเซเล่าเรื่องให้โซบะเนาะโซบะเนี่ยมันจะมีน้ำเย็นกับน้ำร้อนนะครับเออก็จะเป็นโซบะแบบเย็นเนาะส่วนใหญ่คนไทยก็น่าจะแล้วแต่คนนะแต่เซนเซชอบแบบแบบเย็นนะเออแล้วก็เป็นอาหารญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะครับดั้งเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าเดงโตเตกินะเรียวริหรือเดงโตเรียวรินะอาหารแบบดั้งเดิมก็ง่ายๆคืออาหารแบบโบราณนะครับอืมแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขากินเขาก็จะแบบ การสูดนะ เป็นการเหมือนแบบแสดงอาการว่าแบบอาหารที่ทางพ่อครัวทำนะコクさんがนะครับ作ってくれた食べ物はすっごく表しเอ่อすごく美味しさを表すのに使いますเป็นการแสดงเขาเรียกว่าแบบ หืมมันอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของโซบะร้านโซบะมีอยู่ทั่วไปนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ฮาจิบังราเมงเนาะเออเซนเซก็ชอบกินฮาจิบังราเมงมากนะครับสำหรับบทนี้นะครับก็จบแล้วนะครับこれで終わりますนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนพูดได้อย่าลืมกดบวกหนึ่งลงมานะครับ ลิงก์ใคร สงสัยในตัวไวยากรณ์ให้ไปดูลิงก์ด้านล่างนะครับของบ้านแดงนะครับ ดูลิงก์ด้านล่าง ใครเรียน TikTok นะครับ ต้องมาดูที่บ้านแดงเท่านั้นนะครับ จะได้เรียนเต็มๆ TikTok มันเป็นแค่shortcut เท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ใครอยากได้ตัวอีบุ๊กนี้นะฮะก็คือเขาแจกฟรีนะครับ ต้องทักมาที่บ้านเขียวนะครับ ทักมาที่บ้านเขียวมันจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ นักเรียนโหลดฟรีแล้วก็เอามาเรียนคู่ได้เลยนะครับ เจอกันที่สัปดาห์ถัดไปนะครับ 皆さんまた来週。